ว้าววันนี้ออกงานเป็นครั้งแรก
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วใช่
เป็นไงบ้างคะหายยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมลูก
อ๋อตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มชินแล้วครับใช่
เป็นไงบ้างบรรยากาศงานในวันนี้แฟนๆมารอเจอเราค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
โหต้อง ขอบคุณมากเลยนะครับต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ที่มารอเจอกันด้วยเห็นว่าวันนี้ฝนตกด้วยใช่ไหมเออก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เอ่ออะไรมาให้กำลังใจพวกเรากันนะครับใช่
ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์หรือยังเป็นยังไงบ้าง
โอ้ได้ลองแล้วครับได้ลองแล้ว บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยบอกเลยว่า ผมเนี่ยได้ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่ซื้อนะเพราะว่า ผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมต่างประเทศทุกคนแทบจะใช้ CeraVe กันหมดเลยใช่เพราะต่างประเทศเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าอากาศแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็ก็ใช้กันบอกว่าดีมากเลยใช่
ฝากผลงานในวันนี้หน่อยครับลูก
ใช่
ผลิตภัณฑ์ดีๆฝาก
ก็ก็ฝากด้วยนะครับ CeraVe นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับสกินแคร์ครับก็ฝากด้วยนะครับ
อ่าวันนี้มาออกงาน คนเดียว
คนเดียวแล้วใช่
เป็นไงบ้าง
โอ้
อ่ะหายใจก่อนหายใจก่อน
โอ้
สะบัดมือก่อนสะบัดมือ
โอ้
เอาบอยลูกเอาบอยมาเอาบอย
ใช่ ก็โอเค
เป็นไงบ้างคะ
ก็ก็ตื่นเต้นนะเพราะปกติก็ต้องก็ออกงานกับพี่ชายบ่อยซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ก็เหมือนมีมีพี่คอยที่คอยให้คำแนะนำเราตลอดใช่แต่เหมือนครั้งนี้เนี่ยเหมือนเรามายืนด้วยขาตัวเองแล้ว
ด้วยกัน
<laughs> ยืนด้วยขาตัวเองละใช่เราก็เลยต้องเราก็เลย นำบทเรียนที่คุณพี่ผมเนี่ยได้สอนผมมามาใช้ใช่
คุณพี่สอนอะไรบ้างเออ
คุณพี่ก็สอนการเอ่อวางตัวการทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยการวางตัวใช่หลักๆก็วางตัวเนี่ยแหละใช่
คุณพี่บอกวางตัวยังไง
ใช่ ก็
การเดินเหรอการเดินการโพสการถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
การเดิน โอ้ส่วนเอ้ย ไม่มีนะอันนั้นอันนั้นเหมือนเขาพยายามปล่อยปล่อยให้เหมือนเป็นธรรมชาติของเรามากกว่าใช่ใช่
แล้วเรามาธรรมชาติกันลูก
แล้วเรามีแอบไปดูของของพี่ไหมว่าบอกว่าตอนที่พี่เขาสัมภาษณ์เขาเป็นยังไง
เออเคยมีแอบดูไหมเอ้ยมีดูไหม
เออ ไม่ถึงกับ search แต่ว่าเหมือนเลื่อนใน TikTok อย่างเงี้ยก็ดูเหมือนกันใช่ ใช่ก็
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปอยู่ในนั้นเหมือนกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่เราจะไป search
เออตื่นตื่นตื่นเต้นมากเลยนะแบบเลื่อนแล้วเดี๋ยวเจอตัวเอง
ต้องกดไลค์ด้วยนะตัวเองต้องกดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะ
ตื่นเต้น โอ้กดไลค์แน่นอนใช่ถ้าเป็นของเราใช่
ไม่แต่หลายๆคนก็บอกว่าชอบมิกในเวอร์ชันแบบ
เออ
อ๋อใช่ใครบอกนะ
หลายๆคนลูกหลายๆคน
อ๋อ อ๋อชาวเด็ดชาวเด็ด
พี่พี่ลืมบอกชื่อมาลูก
อ๋ออ๋อครับขอบคุณมากเลยครับใช่
เออ
โอ้ ใช่
เออเห็นเห็นเห็นมีไปถ่ายรายการกับพี่ด้วยใช่ไหมคะแล้วการไปทำรายการเป็นไงบ้างใน
ใช่
part ของงาน
อ๋อก็สนุกมากเลยนะก็หลายๆหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันใช่ก็เหมือนได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันใช่ครับ
แต่แพรวๆอยู่นะแฟนๆมีคอมเมนต์ว่าอุ้ยอยู่กับพี่เข้าคู่กันบางทีก็มีแซวพี่บ้าง
ใช่ก็ก็มันก็ต้องแซวกันบ้างแหละครับใช่เขาเขาบีบรีฟมาอย่างนั้นนะไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีอะไรไงใช่
เออ เออ
เออ
กันเราโบ๊ะว่าอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วปะ
ก็มีโบบายกันบ้างนะใช่อย่างสีเหลือง
Yellow
ใช่ประมาณนี้ ใช่ ประมาณนี้ครับใช่
มุกของพวกหนูแล้วเนี่ย เออได้ได้
ใช่ประมาณนี้ใช่
เราเราเรากับพี่วินนี่ใครเป็นคนตลกกว่ากัน
ระหว่าง
โห ตอนนี้ก็สูสีกันอยู่นะกำลังแข่งกันอยู่
อ่า
ว่าใครจะเป็น number one ใช่
เออ
อ่ะแต่ถ้าเราเรามองในมุมเราเราว่าใคร
นี่
เออ
ตัวเราอยู่แล้ว
ก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วสิใช่ ก็อย่างสีเหลือง
Yellow
เออ เห็นไหม ธรรมดาที่ไหน
เออ
ใช่
จริงเหรอสร้างสร้างสร้างมีมสร้างมีม
ใช่
เอออย่างอย่างพี่เราดุไหมคะ
อ๋อไม่ดูครับไม่ดูเลยใช่เพราะว่าเราเริ่มโตแล้วเราเริ่มคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เลยก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ดูแล้วใช่
เออเออเออ
อ่ะอ่ะอย่างอย่างมิกมิกมองว่าพี่วินเป็นไอดอลของมิกยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
พี่วินเขาเป็นไอดอลของมิกยังไงบ้าง
โหเป็นในทุกๆทางเลยครับเพราะว่าพี่วินก็ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านเหมือนกันทั้งด้านวงการเนี่ยก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ไหมก็ก็ถือว่าได้ครับแล้วก็มีทั้งด้านธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเขาเรียกว่าครบเครื่องเลยครับใช่
ได้สิ เอาแล้วอย่างมิกเข้ามาในวงการตอนนี้มิกมีเป้าหมายแบบอยากทำอะไรหรือว่าอยาก
เอาจริงๆเนี่ยเป้าหมายเนี่ยผมอยากลองทุกอย่างเลยนะทั้งร้องเพลงทั้งการแสดงทั้ง
ลองอะไรบ้าง
ทุกอย่างเลยในวงการครับใช่ อยากลอง
ตอนนี้คือเราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วเราเรียนเพิ่มไหมเรายังไงบ้าง
ใช่ตอนตอนนี้ก็มีเรียนเรียนหมดทุกอย่างเลยครับทั้งร้องเพลงทั้งดนตรีทั้งการแสดงเรียนหมดทุกอย่างเลยครับใช่
คือแบบเต็มที่แน่นอน
เตรียมพร้อมครับใช่ครับ
อย่างมีด
มีด
กีโต้ไง
อีโต้
อ๋ออีโต้ใช่ คือมันเป็นมุกตลกซ้อนตลกอีกทีใช่ถ้าเราเล่นถูกทุกคนมันเล่นถูกกันอยู่แล้ว
ประมาณเดียวกัน
เหนือชั้นใช่
น่ารักไงน่ารัก
ใช่
ได้ได้มีโอกาสได้เจอกับแฟนคลับบ้างหรือยังมีแบบแฟนคลับเข้ามาอยู่ในด้อมบ้างเราบ้างหรือยัง
โอ้ ล่าสุดก็น่าจะอีเวนต์ก่อนหน้านี้แหละครับใช่นี่ก็ long time no see มากเลยใช่ตอนนี้ใช่
อบอุ่นไหมคะแฟนคลับ
โอ้อบอุ่นมากเลยครับขอบคุณมากเลยทุกคนเขาอุตส่าห์มารอกันกันนานมากเลยอะผมว่าใช่โอ้ขอบคุณทุกคนมากเลยครับใช่
ได้ถามเขาไหมว่าแบบเขาชอบอะไรในตัวเราถึงแบบมาติดตามเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ๋อยังเลยครับ เดี๋ยวก็จะถามแล้วล่ะ
เอาลองถาม
อาจจะยังไม่ค่อยมีมีแบบโอกาสได้คุยกับแฟนคลับมาก
ยังเลยครับยังไม่ได้จริงๆจังๆเลยใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนที่เขิน เป็นคนที่อายใช่ไหมลูก
เออต้องต้องให้ชินก่อนใช่ถ้าอะไรใหม่ๆก็ยังจะนิดหน่อยใช่
อ่ะงั้นเรานั่งคุยกันเลยเราจะได้ชิน
<laughs>
เดี๋ยวแบบต้องจ้างออกงานบ่อยๆ
ต้องออกงานบ่อยๆใช่เดี๋ยวก็น่าจะชินเองครับใช่
อะไรยังไงให้เราได้ติดตามบ้างคะ
อ๋อผลงานครับก็ตอนนี้ก็มีเอ่อรายการครับรายการ Win Mix Isuzu Win Mix Peak Trip ครับใช่ซึ่งตอนนี้มีสี่ อี พี แล้วใช่ครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีผลงานให้ทุกคนติดตามรอคอยอยู่แน่นอนครับใช่
แต่ที่แน่ๆเราจะเห็นมิกลงไปเตะฟุตบอลใน
สตาร์ลิมปิกใช่ไหม
ยังไง
ใช่
หนูรอคอยประโยคนี้
เฮ้ยผมรอคอย topic นี้มากใช่ ก็ผมรอคอยครับก็ปีนี้เนี่ยปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้ยิ่งกว่าปีนั้นแน่นอนใช่ปีที่แล้วยิงไปหนึ่งลูกปีนี้
ฮะ
ฮะ สามลูกครับขอสามลูกปีนี้ขอสามลูกใช่
เราต้องเป็นตัวหลักถูกไหมคะเรารอบนี้
ก็หวังว่านะครับแต่ว่าปีนี้หลายๆคนก็เริ่มเก่ง ปีที่แล้วก็เก่งกันหมดแล้วล่ะใช่แต่ว่าก็ต้องสู้กันในทีมครับเพราะหลายคนก็เก่งเหมือนกันใช่
อยากท้าชวนใครเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรนะครับ
อยากจะท้าใครเป็นพิเศษไหม
อยากท้าใครเป็นพิเศษเหรอทีมฝ่ายตรงข้ามมีใครบ้างนะ เดี๋ยว
แล้วเราอยู่สีอะไรเราอยู่
อยู่สีดำ
เราอยู่สีดำ
อ่ะงั้นท้าโฟร์เลยแล้วกันใช่ปีปีที่แล้วเขาเป็นตัวเต็งของทีมเอ่อ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วเออสีขาวอะอะไรสักอย่างหนึ่งอะใช่ใช่ก็อยากท้าโฟร์เหมือนกันใช่เพราะเขา
ดวลกันไปเลยไหมคะว่าใครจะยิงได้มากกว่ากัน
อืมก็เดี๋ยวรอดูปีนี้แล้วกันใช่ครับว่า ใครมันจะ top form กว่ากันนะโฟร์นะเอ้ยพี่โฟร์พี่โฟร์ครับพี่โฟร์ครับพี่โฟร์เออใช่
ฝากไว้ตรงนี้นะฝากไว้ตรงนี้นะ
ฝากไว้
เอาพูดใหม่นะเออหมดแล้ว
ครับ ใช่ โอเคครับขอบคุณครับ
insert แป๊บนึงลูก insert แป๊บนึง เออชอบ
yellow yellow
ทำนิดนึงสามโอเค
ชอบอ่ะ เอออันนี้ทางนี้ละอ่ะทางนี้ก่อนนะลูกนะหนึ่งสองสาม
อีกครั้งก็มีค่ะ ขวามานะคะ
ไฟมันสูงมาก มามาได้ ผมเป็นคนคูลๆครับพี่